ก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวิดีโอนี้กลับมาใช้งานแอปพลิเคชัน Kugamer นะครับกับอุปกรณ์ เอ็ม วัน Pro ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ายังสามารถใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนนะครับไม่ได้ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์เมาส์คีย์บอร์ดน่าจะนานอยู่พอสมควรนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมครับผมก็จะทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นะครับผมจากนั้นก็ต่อเมาส์และคีย์บอร์ดเข้าไปเมื่อทำการเชื่อมต่อนะไฟมันจะกระพริบอยู่ช่องไหนสักที่หนึ่งนะครับมันจะมีแปดช่องเป็นช่องสัญญาณให้เรากดค้นหาเราก็จะเจอในส่วนของชื่ออุปกรณ์นะครับจะเป็นชื่ออุปกรณ์นี้นะครับผมก็กดจับคู่ไปเสร็จแล้วให้เราไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับจะเป็นแอป Kugamer ตัวนี้นะครับผมจะใช้สีฟ้านะครับใครที่ใช้สีเขียวก็ก็ดูแล้วกันว่ามือถือเรารองรับไหมนะครับให้เรามาดูตรงนี้นะครับเกี่ยวกับเวอร์ชั่นของอุปกรณ์นะครับผมก็แรงปืนกดนะครับผมจะปรับลงสุดเลยนะครับผมอยู่ที่เราตั้งค่านะในส่วนของการเลื่อนเมาส์อะไรต่างๆนะครับเราก็ลองตั้งค่าดูต่อไปผมจะไปในส่วนของ Free Fire นะครับ Free Fire ก็จะเป็นเกมนี้เราเชื่อมต่ออุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะให้เรากดที่ลูกกลิ้งเมาส์นะครับตรงกลางกดลงไปหนึ่งทีลงไปหนึ่งทีนะครับ cursor เมาส์ก็จะขึ้นจะมองเห็น cursor เมาส์อยู่ตรงกลางหน้าจอนะครับแล้วก็สามารถกดได้นะก็เลือกเป็นตัว Free Fire นะครับเสร็จแล้วพอเราเลือกเป็น Free Fire นะครับมันก็จะไฟก็จะเปลี่ยนช่องนะครับเมื่อกี้จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่มันก็จะมาอยู่ที่ช่องสี่นะครับของอุปกรณ์ตรงนี้นะครับถ้าเราปิดแอปไปลองปิดแอปดูนะ cursor เมาส์มันจะหายไหมโอเคนะครับเหมือนจะมีการอัปเดตแล้ว cursor เมาส์จะหายไปหากเรามีการปิดอุปกรณ์นะครับให้เราเปิดแอปไว้แล้วก็เข้าไปเล่นเกมโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองสักเกมหนึ่งนะสำหรับ Free Fire โอเคครับก็มีโซลาร์เซลล์ด้วยครับ <laughs> ไม่ได้มาเล่นนานครับมีโซลาร์เซลล์ด้วยฮะ โอเคครับผมประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ยิงเข้าได้แต่ก็ไปอยู่ดีครับ เดี้ยงอยู่ดี โอเคครับ หลังจากที่เล่นไปเกมเมื่อกี้นะครับ ผมรู้สึกว่าตัวแอปพลิเคชันนะครับ ตอนนี้พอเราอยู่ในแอปเปิดหน้าแอปนี้ไว้นะครับ เราสามารถกด cursor เมาส์ขึ้นมาได้ครับ แบบนี้ cursor เมาส์มันจะขึ้นมาอยู่ตรงหน้าจอนะครับ ที่มองเห็นนะ แต่ว่าพอเราปิดตัวแอปพลิเคชันไปนะครับ แล้วเปิดกลับมา cursor เมาส์มันไม่มาแล้วนะครับผม ตอนนี้ cursor เมาส์ไม่มาแล้ว แต่ว่าเรายังสามารถใช้งานได้อยู่นะ ดังนั้นถ้าเราจะไม่เปิดแอปไว้ด้านหลังนะครับ เราจำเป็นต้องตั้งค่าปุ่มนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ย ให้ครอบคลุมนะครับ ไม่งั้นเราจะเล่นได้ไม่ค่อยสะดวกนะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องใช้เมาส์ไปคลิกตัวกระเป๋าคลิกซื้อของนู่นนี่นั่นบ้างนะครับ เพราะถ้าไม่มีมันก็ไม่สะดวกเท่าไหร่ เราจำเป็นต้องเปิดตัวแอปไว้นะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการอัปเดตหรือเปล่านะครับผม มีการอัปเดตตัวแอป หรือตัวระบบของมือถือหรือเปล่านะครับ มันก็เลยการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ประมาณนี้สำหรับใครที่ยังใช้อยู่นะครับ ก็ลองปรับปรับแต่งดูนะ ส่วนตัวผมคิดว่าเกมแนวยิงเนี่ยใช้เมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยชุดอุปกรณ์ Kugamer ผมว่าโอเคอยู่นะครับ หากใครที่ใช้งานไม่ได้หรือมีปัญหาตรงไหนนะครับ ก็ลองแก้ไขดูนะ มันมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับผม หากเคยใช้งานได้อยู่แล้ว มันจะมี สอง แอปนะครับ ตอนนี้มีแอปสีเขียวกับแอปสีฟ้า ลองลบแอปพลิเคชันออกแล้วก็ติดตั้งใหม่ดูนะครับ บางทีมันอาจจะต้องไปรีเซ็ต ระบบของตัวแอปเองนะครับ หรือเราไปตั้งค่าไว้นะครับ ส่วนของโซนเนี่ยนะครับ ตั้งค่าไว้พวก To Activate Mode เนี่ย ลองลองทำดูนะครับ หากใครใช้งานไม่ได้ลองทำดู แต่ว่าถ้าใครใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปกดตรงนี้นะ ถ้ากดแล้วเคยใช้งานได้มันจะใช้ไม่ได้นะครับ ทิ้งไปแล้วก็ Activate Mode จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ลองดูครับสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับผมมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ